Apple อาจเลิกใช้พอร์ต Lightning กับ iPhone แล้วนะครับผม แต่จะไปใช้พอร์ตอะไรแทน จะเป็น USB-C ไหม หรือว่าไม่มีพอร์ตเลย เดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับข้องใจหรือว่าสงสัยกันเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของพอร์ตที่อยู่ใน iPhone นะครับผมว่าทำไมถึงยังใช้เป็นพอร์ต Lightning อยู่ทำไมถึงไม่เปลี่ยนสักทีนะครับถึงแม้ว่าจะมีรายงานนะครับออกมาเรื่อยๆเลยว่าเนี่ยจะมีการยกเลิกพอร์ต Lightning นะครับซึ่งเราก็เห็นได้จากผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวของ iPad นะครับซึ่ง iPad รุ่นเดิมๆรุ่นก่อนเนี่ยที่เป็นแบบมีปุ่ม Home เนี่ยจะยังใช้ Lightning อยู่นะแต่ iPad รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับเขาเปลี่ยนเป็น USB-C กันหมดแล้วนะครับแต่ก็ติดตรง iPhone ไม่เปลี่ยนสักทีนี่แหละครับผมจนหลายๆคนก็ถอดใจไปแล้วว่าโอ้ไม่น่ามาแล้วนะครับ USB-C ใน iPhone นะฮะแต่ดูเหมือนนะครับผมว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของรูชาร์จใน iPhone เพราะว่ามีการหลุดนะครับของสิทธิบัตร Apple นะฮะออกมาว่าจะมีการเปลี่ยนรูชาร์จของ iPhone นะครับเป็นรูปแบบใหม่นั่นก็คือแบบ MagSafe นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าใครพูดถึง MagSafe อันนี้ก็จะเข้าใจในเรื่องของการเป็น MagSafe ด้านหลังของ iPhone 12 เนาะแต่จริงๆแล้วนะครับ MagSafe เนี่ยมันเคยมีมาตั้งแต่ตัวของ MacBook ในรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆนู่นเลยนะครับผมที่ถูกออกแบบมาว่าแบบว่าเราแปะไปปุ๊บนะครับผมเวลาเราไปเตะไปคล้องใส่สายนะครับผมมันจะไม่ดึง iPhone ออกมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งสิทธิบัตรตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับเป็นหัวชาร์จแบบ MagSafe ที่มีลักษณะแบบกลมๆ3 พินนะต่อเข้ากับตูด iPhone ตุ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับจะเป็นการชาร์จซึ่งถ้ามาเป็นแบบ MagSafe แบบนี้นะตามสิทธิบัตรแบบนี้นะครับหลายๆคนก็สงสัยว่าถ้าเรื่องของการส่งข้อมูลเนี่ยมันจะเร็วเท่ากับ Lightning หรือว่า USB-C หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะยังไงก็ต้องดูกันต่อไปว่าเอ้ยมันจะทำแบบ MagSafe ตรงนี้ออกมาใน iPhone จริงๆหรือเปล่านะครับผมหรือว่าอีกกระแสหนึ่งนะครับคือจะทำการตัดพอร์ตออกไปหมดเลยนะครับผมแล้วไปใช้ตัว MagSafe ที่อยู่ด้านหลังของ iPhone 12 เนี่ยที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมไปในตระกูล iPhone ต่อไปเรื่อยๆนะครับแบบว่าให้มันไร้พอร์ตไปเลยแบบนี้นะฮะก็ต้องดูกันต่อไปเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าการชาร์จแบบ MagSafe นะครับก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งแล้วกันนะที่ Apple ก็คิดไว้ก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าจะใช้งานได้จริงไหมหรือว่ามีข้ออะไรยังไงเพราะว่าในหลายๆสิทธิบัตรนะครับผมจริงๆ Apple ก็จดมาหลายอย่างเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้เห็นออกมาใช้งานจริงๆนะครับผมยังไงคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนนะฮะช่วยกันคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันว่าเนี่ยถ้าอยากจะให้พอร์ตใน iPhone นะครับเป็นแบบไหนมากกว่ากันอยากจะให้เป็นแบบ Lightning นี่แหละเอกลักษณ์ของ iPhone ดีหรืออยากจะให้เปลี่ยนเป็น USB-C ไปเลยนะครับเหมือนแบบทั่วไปสากลสากลเลยหรือไม่เอาละไร้พอร์ตไปเลยชาร์จด้านหลังก็ได้เป็นแบบ MagSafe ด้านหลังก็ได้นะครับยังไงก็คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นให้ตี๋ ice ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ